Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก๊อฟจะมาทำ Pick a card ค่ะ ใน topic สั้นๆ หัวข้อสั้นๆนะคะ ในวันนี้เนาะ ไพ่อยากสื่อสารบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับความรักนะคะ มีทั้งหมด สาม กองให้เลือกด้วยกันนะ ก็จะมีแค่ไพ่ Oracle เท่านั้นนะคะ กองละ สาม ใบเท่านั้นค่ะนะคะ เป็นข้อความสั้นๆนะคะ ที่ไพ่อยากจะสื่อสารบอกคุณเนาะ มีตัวเลือกทั้งหมด สาม ตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกแรกจะเป็นเข็มกลัดสีแดงค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ สีแดงนะ กองที่สอง สีฟ้าค่ะ กองที่สาม สีชมพู เลือกเข็มกลัดที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวก๊อฟจะเปิดพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ คลิปนี้ก็คือจะมีแค่ไพ่ Oracle เท่านั้นนะ สำหรับคนที่เลือกเข็มกลัดสีแดง กองแรกเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Calling in your soulmate ค่ะ แล้วก็ Pay attention to the red flag นะคะ ตามมาด้วยอีกใบหนึ่งนะคะ It is safe for you to love นะคะ คนที่เลือกกองแรกคะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่านะคะ soulmate คู่แท้รักแท้ที่คุณกำลังร้องขอต่อจักรวาลนะคะนะคะ ตอนนี้เวลาเนี้ยจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านรับรู้แล้วนะคะ แล้วท่านก็กำลังที่จะประทานในสิ่งที่คุณกำลังต้องการนะคะ คนรักคู่แท้นะคะ ที่มีศีลเสมอกันกับคุณนะคะ ท่านกำลังจะประทานมาให้คุณนะคะ ให้คุณรอดูนะคะ จะมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่าง ที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังจะได้พบกับรักแท้ คุณกำลังจะได้พบกับโซเมทที่คุณเคยร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ พรที่คุณได้ขอไว้ในตอนนี้นะคะ ท่านกำลังจะประทานให้สู่ชีวิตคุณแล้ว และความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันปลอดภัยนะคะ คุณไม่ต้องเครียด คุณไม่ต้องกังวลนะ เวลานี้นะคะ ให้คุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ เพราะจงเชื่อใจจงศรัทธาในจักรวาลนะคะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าคุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนี้ที่คุณเคยร้องขอต่อท่านนะคะ และท่านจะประทานความรักที่มีทั้งความสุข มีทั้งความสมหวังและคุณสามารถที่จะเชื่อใจและไว้วางใจได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันจะเป็นความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะคะ นี่ก็คือเป็นสำหรับคนกองแรกนะ กองเข็มกลัดสีแดงต่อมาเป็นเข็มกลัดสีฟ้านะคะ เรามาดูพร้อมกันนะ ใบแรกค่ะ This could be the one ตามมาด้วย Free Yourself และ Getting to know each other นะคะ หากคุณกำลังนะคะ หากคุณกำลังสงสัย หรือคุณกำลังชั่งใจว่า คนที่เขาเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะ หรือคุณที่คุณกำลัง คนที่คุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่เนี่ย เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าคนคนนี้แหละค่ะ คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ หรือถ้าตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณยังไม่เจอใคร คุณเป็นโสดนะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่าในไม่ช้านี้นะคะ จะมีใครบางคนที่เขาจะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์รักกับคุณ และคนคนนี้แหละค่ะ เขาจะเป็นคนที่ใช่ เป็นรักที่ใช่สำหรับคุณอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลานี้ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณควรทำหน้าที่ของคุณก็คือ การที่คุณใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มากที่สุดนะคะ ปลดปล่อยพลังงานอะไรที่มันไม่ดีออกไปนะคะ ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นคุณนะ ปลดปล่อยตัวเองให้ออกมาสู่กับโลกกว้างบ้าง ปลดปล่อยตัวเองให้ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระบ้างนะคะ อย่าไปยึดติด อย่าไปผูกติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพราะถ้าคุณกำลังรอความรัก คุณกำลังรอคนที่ใช่ คุณกำลังจะได้พบกับคนคนนั้น หรือถ้าคุณกำลังตั้งคำถามกับตัวเองอยู่ว่า คนที่คุณสานสัมพันธ์อยู่ณเวลานี้ เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่า ใช่ค่ะ คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาควรให้เวลาแห่งอิสระซึ่งกันและกันก่อนนะคะ นี่ก็คือเป็นคำตอบของคุณนะคะ กองที่สอง ต่อมานะคะ เป็นเข็มกลัดสีชมพูนะ นะคะ กองที่สามนะ มาดูพร้อมกันนะคะ ใบแรกค่ะ Let go of control issue และ Religion Factor Deception ค่ะ หากตอนนี้เวลานี้นะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึกกังวล คุณอาจจะกำลังรู้สึกเครียดนะคะ กำลังรอคอยใครบางคนที่ใครคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแตกต่างในเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรมนะคะ ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีการปิดใจหรือนะคะ อาจจะมีการไม่ได้พูด ไม่ได้บอก ไม่ได้แสดงออกให้ได้รับรู้ซึ่งกันและกันว่าความรู้สึกที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคนคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาอาจจะใส่หน้ากากเข้าหาคุณ เขาอาจจะแสดงความรู้สึกที่ออกมาตรงกันข้ามกับข้างในนะคะ ที่เขารู้สึกต่อคุณ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า เวลานี้ตอนนี้นะคะ คุณควรปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ คุณไม่ต้องไปควบคุม control ใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้ทุกอย่างมัน flow ไปนะคะ เพราะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะ คนคนนี้ที่เขานะคะ อาจจะนิ่งเฉยใส่คุณ หรืออาจจะเย็นชาใส่คุณ หรืออาจจะยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะ ลงหลักปักฐานกับคุณหรือให้ commitment ให้สถานะกับคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกันเพียงใดอยู่ไกลกันแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันยังไงท้ายที่สุดแล้ว คุณทั้งคู่ก็จะมีโอกาสได้จะมาเปิดใจคุยกันนะคะ เมื่อถึงวันนั้นนะคะ คุณทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะได้ถอดหน้ากากและนะคะ พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา จะไม่มีการที่จะมาเก็บความรู้สึก เก็บอารมณ์ เก็บอาการ หรือเก็บกดความในใจในซึ่ง เอ่อ ในเรื่องของความรักไว้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ มันอยู่เหนือการควบคุมของคุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไป control มันนะคะ แต่สิ่งที่คุณควรจะต้องควบคุมและ control ก็คือตัวคุณชีวิตคุณเท่านั้นค่ะ ที่นำพาตัวเองให้มามีความสุขก่อนนะคะ ในช่วงเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณและเขาที่จะได้มาเปิดใจคุยกัน หรือที่จะได้มาแสดงความรู้สึกที่จริงจังซึ่งกันและกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเก็บไว้ข้างในนะคะ รอวันที่ถูกเปิดเผยเท่านั้นเองค่ะ แต่มันมันยังไม่ใช่เวลานี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ คนกองที่สามนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับคุณตอนนี้เวลานี้นะคะ ให้คุณได้รับรู้เนาะ ก็เป็นหัวข้อ topic สั้นๆนะคะ โทษทีค่ะวางไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็ประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้กอบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ